ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะครับที่รับดูชมคลิปนี้นะครับมาพบกับขี่ช้างช้อนหุ้นแฟนเพจนะครับคลิปนี้เป็น EP ที่ 10 แล้วนะครับผม EP นี้เป็น EP ที่ 10 แล้วนะครับเดินทางมาถึง EP ที่ 10 แล้วนะครับทางเพจนะครับผมก็ได้มีการทำรวบรวมข่าวสารนะครับ เอามาให้กับเหล่าผู้ชมนะครับได้ชมกันนะครับว่าข่าวสารการลงทุน ข่าวสารของตลาดหลักทรัพย์บ้านเราเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับมีหุ้นตัวไหนน่าสนใจหรือหุ้นตัวไหนนะครับ ได้ผลประกอบการกำไรนะครับหรือขาดทุนอะไรเงี้ยเราก็รวบรวมหามานะครับผมสรุปในแต่ละคลิปแต่ละคลิปแบ่งเป็น EP EP ไปนะครับแล้วก็จะมีบาง EP นะครับที่เราทำการสรุปวิเคราะห์แนวโน้ม Set Index นะครับผม นะก็ ไปหาดูกันได้นะครับผม นี้นะครับก็เราก็จะรวบรวม 4 ข่าวมาด้วยกันนะครับก็เริ่มตั้งแต่ข่าว ilink tiger planb แล้วก็ PRM นะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มข่าวทั้ง 4 ข่าวนี้นะครับก็ ทางผมนะครับก็ขอฝากเพจนะครับขี่ช้างช้อนหุ้นแฟนเพจนะครับแล้วก็ช่อง YouTube ขี่ช้างช้อนหุ้นเอาไว้ด้วยนะครับ อยากให้ทุกคนนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยเนาะเพราะว่าผมทำขึ้นมานะครับผมก็ไม่ได้เรียกร้อง เงินอะไรต่างๆนะครับผมทำขึ้นมาเพื่อให้เป็นวิทยาทานนะครับเพื่อให้เป็นความรู้นะครับการที่เราได้ มาฟังข่าวแล้วก็มาดูการวิเคราะห์กราฟเนี่ยมันทำให้เรานะครับหาจุดเข้าซื้อที่ไม่เสียเปรียบนะครับอย่างน้อยเราก็ยัง มีกรอบป้องกันเอาไว้นะครับผมไม่ได้ฟังข่าวหรือฟังเพียงแค่หูเพื่อนบอกนะครับพายกระซิบแล้วเราก็เข้าไปซื้อเลยอย่างนี้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ความตั้งใจของผมนะครับของผมก็คือต้องมาเผยแพร่นะครับความรู้ต่างๆเอาข่าวเนี่ยมาจับกับกราฟเทคนิคนะครับดูว่าข่าวไหน ควร ไปในทางแนวเดียวกับกราฟอีก ข่าวไหนที่มีความขัดแย้งกับกราฟเทคนิคนะครับผมก็เอามาเผยแพร่แล้วก็สอนไปในคลิปเลยดังนั้นถ้าใครติดตามนะครับผมเชื่อว่าจะต้องเป็น ไม่มากก็น้อยอย่างแน่นอนนะครับผม ก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มที่ข่าวแรกกันเลยนะครับผม
Ready, go!
ข่าวแรกนะครับเป็นข่าว iLink นะครับ มีการพาดหัวข่าวว่า iLink ร้อนแรงเกินคาดกับหุ้น iLink ทำเอาราคาหุ้นปรับตัวพุ่งแรงกว่า 9% ไปแตะที่ระดับสูงสุด 7.35 บาทต่อหุ้น ขานรับผลงาน Q1 ปี 66 กำไร 127 ล้านบาท โต 50% เลยนะครับ ดีเกินที่บล. Financial Cyrus คาดเอาไว้ 21% ยังคงประมาณกำไรทั้งปี 66 นะครับ อยู่ที่ 471 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 23% แถมล่าสุดเพิ่งชนะงานก่อสร้างสายเคเบิลเกาะสมุยอีกด้วย หากเซ็นสัญญาได้เร็วจะเป็น upside ยังคงแนะนำซื้อราคาเป้าหมายที่ 10 บาท ผลงานดีเกินคาดนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าข่าวด้านในเป็นยังไงบ้าง ข่าวนี้มาจากข่าวหุ้นธุรกิจนะครับ ขอขอบคุณข่าวหุ้นธุรกิจไว้ด้วยนะครับ iLink เนี่ยเด้งแรง 8% ขานรับไตรมาสแรกปี 66 กำไร 127 ล้านบาทโต 50% ดีกว่าบล.ฟินันเชียไซรัสคาดไว้ 21% พร้อมประเมินกำไรทั้งปี 66 เนี่ยแตะ 471 ล้านบาท แนะนำซื้อราคาเป้าหมายที่ 10 บาทนะครับผม เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมปี 66 นะครับ บริษัท Interlink Communication จำกัดมหาชนหรือ iLink ล่าสุดณเวลา 10.50 น.อยู่ที่ระดับ 7 บาท 20 สตางค์หรือ 8.27% สูงสุดที่ระดับ 7.35 บาท ต่ำสุดที่ระดับ 7.10 บาทนะครับผมถ้าตามกราฟนี้นะครับด้วยมูลค่าซื้อขายอยู่ที่ 16.25 ล้านบาท โดยราคาหุ้น iLink นะครับปรับตัวขึ้นอย่างร้อนแรงตอบรับผลการดำเนินงานไตรมาสแรกโชว์กำไรสุทธิโต 50% อีกทั้งดีกว่านักวิเคราะห์บล.ฟินันเชียไซรัสคาดเอาไว้ด้วย โดยกำไรสุทธิไตรมาสแรกปี 66 ออกมาที่ 127 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 50% จากงวดเดียวกันของปีก่อนนะครับที่ 84.66 ล้านบาท ดีกว่าคาดด้วยนะครับ 21% แล้วก็คิดเป็น 27% ของการคาดการณ์ทั้งปี แม้เป็น low season ก็ตามนะครับ แต่สิ่งที่ทำได้ดีมากก็คือ Gross Margin ที่สูงสุดเป็นประวัติการณ์ นอกจากนี้ยังคงประมาณการกำไรทั้งปี 66 เนี่ยอยู่ที่ 471 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 23% เมื่อเทียบกับงวดเดียวของปีก่อน ทางนี้ iLink นะครับเพิ่งชนะงานก่อสร้างสายเคเบิลที่เกาะสมุย หากเซ็นสัญญานะครับก็จะเป็น upside ต่อประมาณการแล้วก็ราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ย Book BV นะครับ Book Value แล้วก็เทรด PER เนี่ยเพียง 7.7 เท่า ต่ำกว่าในอดีตมาก แนะนำซื้อราคาเป้าหมาย 10 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ สัญญาณเทคนิคเนี่ยเขาให้แนวรับที่ 6.40 บาท แนวต้าน 6.8 ถึง 7 บาทนะครับ เป้าหมายของเขาคือ 10 บาทนะครับผม เดี๋ยว
โอ้โห
เราลองไปดูกราฟกันนะครับผม ILINK นะครับ เอาเด้งขึ้นมานะครับแล้วก็ยังอยู่เหนือเส้นแนว ค่าเฉลี่ยนะครับ ดีนะครับดีนะครับถือว่ารูปทรงอย่างนี้นี่ผมค่อนข้างโอเคนะครับผมถึงแม้ว่ามันจะยัง ไม่ชัดเจนแล้วก็ราคาเนี่ยมาอยู่แถวๆเส้นค่าเฉลี่ยด้วยนะครับดูเหมือนว่าจะเป็นราคาที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ถ้าใครสนใจหุ้นตัวนี้ผมแนะนำสะสมได้เลยนะอันนี้นะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะเพราะว่าราคาเนี่ยชิดกับใกล้เส้นค่าเฉลี่ยมากนะครับผมแต่ถามว่ามันมีโอกาสตกต่ำมา ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยไหมมีแน่นอนนะครับผมเพราะว่าราคาเนี่ยมันกระโดดค่อนข้างไกลนะครับดังนั้นเนี่ยมันอาจจะมี การย่อตัวลงมานิดหน่อยนะครับแต่ก็ ดูแล้วเนี่ย ค่อนข้างจะดีเลยนะครับส่งกราฟนะครับผม ราคานะครับ เป้าหมายที่ผมให้นะครับ 7.5 นะครับ 8.0 นะครับ 7.5 8.0 อันนี้เขาให้ที่กี่บาทนะครับแนวต้าน 6.8 ถึง 7 บาทนะครับ ให้แนวต้าน 7 บาท ก็คือ น่าจะเป็นช่วงวันที่ 11 พ.ค.นะครับ ให้แนวต้านอยู่ที่ 7 บาท 7.0 ส่วนสัญญาณเทคนิคให้แนวรับ 6.4 นะครับแนวต้าน 6.8 ถึง 7 บาทแนวต้าน 6.8 ถึง 7 บาทเนี่ยอาจจะหลุดไปแล้วเนาะเพราะว่า 7 บาทมันอยู่ตรงแถวๆเส้นค่าเฉลี่ยนะครับตามกว่าเส้นค่าเฉลี่ยด้วยถ้าเกิดว่ามันลงมาแถวๆนี้นะครับ โอกาสจะเลี้ยงลายไปขาลงเนี่ย มันเสี่ยงเกินไปนะครับถ้ามาถึง 7 บาทเนาะแล้ว มันไม่ยอมหลุด 7 บาทไปไกลสักทีเนี่ย มันจะเลี้ยง ขาลงได้นะครับอาจจะมีแรง เทขายออกมาได้นะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าจะให้ 7 บาทเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมว่าให้ 7.5 นี่แหละถือว่าโอเคนะครับสำหรับผมเนาะ แล้วก็ต้านต่อไปก็คือ 8 บาทนะครับส่วน stop loss อันนี้ต้องมีไหม ถามว่าอันนี้ต้องมีนะครับผมเพราะว่าราคาเนี่ยกระโดดมาไกลมากนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าราคาจะไม่ให้เสียนะต้องอยู่ที่นี่เลย 6.75 นะครับ นี่อยู่ราคาแถวๆนี้นะครับราคาจะไม่เสียนะครับ อันนี้เขาให้เท่าไหร่ 6.4 นะครับ 6.4 ก็คือแนวรับเดิมผมว่ามันไกลไปนะครับ ถ้าทำไมผมถึงไม่ให้ 6.4 เพราะว่ามันไกลไปนะครับถ้าเกิดหลุดเนี่ยแสดงว่าแนวโน้มมันไม่ดีแล้วนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ไทเกอร์งบโค้งแรกโต 100% เซ็นงานพันล้านนะครับรับเหมาฟื้น นะครับไทเกอร์โชว์งบหรูกำไรไตรมาสแรกปี 66 นะครับทะยาน 100.91% มั่นใจไตรมาส 2 ปี 66 เนี่ยโตต่อนะครับหลังต้น backlog เต็มหน้าตักเลย 1.6 พันล้านบาทนะครับเล็งจรดประกาศเซ็นงานใหม่พันล้านบาทส่งสัญญาธุรกิจรับเหมาฟื้นปักหมุดรายได้ทะลุพันล้านบาทนะครับนายจตุรงค์ศรีกุลเรืองโรจน์ประธานเจ้าหน้าที่บริษัท ไทยอิงเกอร์โฮลดิ้งจำกัดมหาชนหรือไทเกอร์เปิดเผยว่าไตรมาส 1 ปี 66 เนี่ยบริษัทมีกำไรสุทธิ 2.74 ล้านบาทเทียบกับช่วงเดียวกันปีก่อนที่ 1.37 ล้านเพิ่มขึ้น 1.38 ล้านบาทคิดเป็นการเติบโต 100.91% โดยกำไรที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเป็นผลจากธุรกิจรับเหมาก่อสร้างที่เริ่มขึ้นดีขึ้นด้วยนะครับส่งผลให้บริษัทประมูลงานก่อสร้างได้มากขึ้น นะครับผม หุ้นไทเกอร์นะครับ มาข่าวด้านในนะครับผมงบโค้งแรกโต 100% เซ็นงานพันล้านรับเหมาฟื้นนะครับจาก ทันหุ้นนะครับผมขอบคุณทันหุ้นด้วยนะครับ backlog แน่นนะครับผมเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนะครับ บริษัทไตรมาสแรกนะครับมีกำไรสุทธิ 2.74 ล้านบาทเทียบกับช่วงเดียวกันปีก่อนเนี่ย 1.37 ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น 1.38 บาท คิดเป็นการเติบโต 100.91% นะครับผม โดยธุรกิจแล้วก็กำไรเนี่ยมาจากการรับเหมานะครับที่เริ่มดีขึ้นนะครับส่งผลให้บริษัทเนี่ยประมูลงานได้มากขึ้นนะครับ ทำกำไรทำ รายได้ในไตรมาสแรกเนี่ยบริษัททำได้ไปแล้ว 171.74 ล้านบาทเทียบช่วงเดียวกันกับปีก่อนเนี่ยอยู่ที่ 138.47 ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น 33.28 ล้านบาทเติบโตอยู่ที่ 24.03% backlog แน่นนะครับ สำหรับไตรมาสแรกนะครับบริษัทมีโครงสร้างโครงการในมือเนี่ยที่กำลังก่อสร้างแล้วก็รับรู้รายได้สูงถึง 11 โครงการเพิ่มขึ้นจากงวดเดียวกันของปีก่อนที่มีเพียงแค่ 7 โครงการส่วนอัตรากำไรขั้นต้นของบริษัทมีอัตรา กำไรขั้นต้นที่ต่ำกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อนค่อนข้างมากจากเดิมที่ 11.16% ลดเหลือ 9.76% นะครับเนื่องจากผลกระทบจากงานที่มีอัตรากำไรขั้นต้นต่ำที่รับมาในช่วงโควิดซึ่งตลาดรับเหมามีการแข่งขันที่รุนแรงนะครับประกอบกับการขึ้นราคาของวัสดุก่อสร้างที่มีผลให้กำไรขั้นต้นเนี่ยลดลงนะครับผม แต่มองว่าเนี่ยบริษัทนะครับในปัจจุบันเนี่ยผ่านจุดต่ำสุดมาแล้วนะครับผมขณะเดียวกันนะครับไตรมาส 2 ปี 66 นะครับยังมีงานรอส่งมอบนะครับอยู่ที่ 1.6 พันล้านบาท แล้วก็อยู่ระหว่างติดตามงานใหม่อีก 1,000 ล้านบาทด้วยนะครับซึ่งเป็นงานสาธารณูปโภคหรือระบบน้ำจากหน่วยงานราชการคาดจะเห็นความชัดเจนเร็วๆนี้ด้าน backlog ที่มีอยู่ณปัจจุบันคาดจะทยอยรับรู้ในปีนี้ราว 60% สำหรับสัดส่วนรายได้มาจากงานราชการหรือภาครัฐ 90% ส่วนที่เหลือเป็นงานภาคเอกชนนะครับ 10% วางกลยุทธ์โตนะครับสำหรับกลยุทธ์ที่ผ่านมานะครับธุรกิจรับเหมาก่อสร้างเนี่ยมีการแข่งขันที่สูงนะครับทำให้ margin เนี่ยมีการหดตัวนะครับผมทั้งภาพรวมของ margin เนี่ยปรับลดลงตามการแข่งขันอย่างไรก็ตามนะครับบริษัทพยายามรักษาอัตรากำไรให้อยู่ระดับที่ 10% นะครับเป็นระดับที่บริษัททำได้ ทั้งบริษัทจะพยายามหารายได้ที่เพิ่มขึ้นหารายได้เพิ่มขึ้นนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับค่าใช้จ่ายหากทำได้ตามแผนจะทำให้บริษัทมีอัตรากำไรสูงโดยในปีนี้ตั้งเป้ารายได้รวมเพิ่มขึ้นกว่า 1,000 ล้านบาทเลยทีเดียวบริษัทรับเหมานะครับปี 65 ที่ผ่านมามีปัจจัยกดดัน 3 เรื่องเลยนะครับทั้งเรื่องวัสดุ อุปกรณ์วัสดุที่มีต้นทุนที่สูงขึ้นนะครับการขาดแคลนแรงงานก่อสร้างนะครับรวมถึงด้านกระแสเงินสดของเจ้าของโครงการภาคเอกชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดส่งผลให้บริษัทต้องปรับตัวแล้วก็ปรับกลยุทธ์มุ่งงานราชการเช่นงานก่อสร้างระบบสาธารณูปโภคปัจจุบันยังมีทิศทางการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับผมขณะภาคธุรกิจรับเหมาก่อสร้างปีนี้คาดว่าธุรกิจจะค่อยๆทยอยฟื้นตัวมากขึ้นพิจารณาจากจำนวนงานที่บริษัทเริ่มประมูลและก็ปริมาณงานในมือเนี่ยค่อยๆทยอยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะงานภาคเอกชนที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นายจตุรงค์เนี่ยกล่าวต่อว่ากระแสเงินสดของบริษัทยังคงมีความแข็งแกร่งอยู่โดยมีเงินเพียงพอรับงานใหม่ต่อเนื่องอีกทั้งอัตราหนี้สินต้นทุนต่อทุนนะครับ DE เนี่ยต่ำนะครับผมอยู่ที่ 0.3 เท่าซึ่ง ฐานทุนที่แข็งแกร่งแล้วก็สิ่งสำคัญสำหรับผู้ประกอบธุรกิจรับเหมาก่อสร้างนะครับเป็นจุดเด่นเลยนะครับผม เรามาดูหุ้นไทเกอร์กันนะครับ ไทยเอนเจอร์ HLDGE H ไทยเอนเจอร์ HLDG PCL นะครับ ราคายังอยู่ในแนวโน้มขาลงแต่ว่ามีโมเมนตัมขาขึ้นมาเล็กน้อยนะครับรอลุ้นกันนิดนึงนะครับโอกาสนี้ราคาเนี่ยกำลังจะลุ้นทะลุแนวต้าน นะครับผมกำลังจะลุ้นทะลุแนวต้านเส้นนี้นะครับแล้วก็จะพุ่งทะลุขึ้นเหนือเส้น EMA ด้วยนะครับที่ราคา 1.64 นะครับผมให้ราคานี้ไว้เป็นเป้าก่อนนะครับซึ่ง มันจะต้องยืนเหนือหรือว่ายืนใกล้เคียงนะครับแล้วก็ยืนไม่ต่ำกว่า 1.48 ราคาปัจจุบันนี้นะครับต้องยืนไม่ต่ำกว่านี้แต่ดูจากแท่งเทียนนะครับเป็น แท่งเล็กๆอยู่ในแท่งใหญ่ๆนะครับแบบนี้คล้ายๆกับคนอุ้มท้องแบบนี้มีโอกาสลงต่อมานะครับมีโอกาสสูงเลยนะครับดังนั้นเดี๋ยวเรารอดูกันนิดนึงดีกว่านะครับว่ากราฟจะหักหัวลงนะครับหรือเปล่านะครับผม โอเคราคานี้ไม่ได้นะครับต้องอยู่ตรงนี้เลยนะครับราคาแนว support นะครับอยู่ที่ 1.30 บาทนะครับผม ตรงนี้นะ สักครู่นะครับ 1.30 บาทโอ้โอเคมีตรงนี้นะครับมีตรง 1.40 นะครับ 1.40 รองรับไว้อยู่นะครับถ้าราคาหลุดต่ำ 1.40 เมื่อไหร่ โอเคแยกย้ายกันก่อนนะครับผม นะแต่ถ้าราคายืนเหนือ 1.64 เมื่อไหร่ เรียกด้วยนะครับผมอย่าลืมเรียกผมด้วยนะครับ ข่าวต่อไปนะครับเป็นข่าว แผน B นะครับผุดกำไร Q1 แตะ132ล้านบาทโต 26.7% รับผลบวกธุรกิจสื่อฟื้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูข่าวด้านในกัน มาจากมิติหุ้นนะครับผมบมจ.แพน B มีเดียหรือแพลน B แจ้งตลท.ว่า ผลประกอบการในไตรมาสแรกปี 66 นะครับมีกำไร 132 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 26.7% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปี 65 ที่มีกำไร 104 ล้านบาทนะครับผมสาเหตุหลักเนี่ยมาจากสื่อโฆษณาภาพนิ่งสื่อดิจิทัลแล้วก็สื่อสนามบินจากการฟื้นตัวแล้วก็การกลับมาของนักท่องเที่ยวที่สูงขึ้นกว่าที่คาดการไว้ประกอบกับความสามารถในการควบคุมค่าใช้จ่ายอย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราลองมาดูแผน B นะครับเดี๋ยวอันนี้ผมจะขอดู VGI ด้วยอีกตัวหนึ่งเนาะเพราะว่าเป็นธุรกิจเดียวกันนะครับโอ้แผน B นี่ขึ้นมาสักพักแล้วนะครับแล้วก็ยังทำทรงดีอยู่นะครับผม ทรงอย่างนี้นี่ถือว่าสวยเลยนะครับแนะนำลงทุนได้ไหมแนะนำลงทุนได้นะครับตัวนี้นะครับ PLANB นะครับกราฟสวยนะครับผม ราคาแนวรับนะครับจะอยู่ไม่ต่ำกว่า 8.2 นะครับเมื่อหลุด 8.2 เพนก่อนนะครับผม นะเพราะว่าเดี๋ยวเราลองมาเรารับของที่ถูกกว่านี้นะครับมันคงตกมาละลอกอีกละลอกหนักๆนะครับ แต่ถ้าอยู่ในราคานี้อยู่นะครับ 8.95 ราคานี้นะครับโอกาสที่จะขึ้นต่อมีนะครับมีสูงด้วยนะครับผม แนวต้านนะครับแนวต้านผมให้ไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยว ผมให้แนวต้านไว้ก่อนนะครับแนวต้านนะครับก็คือแนวต้านที่เคยเป็นปัจจุบันก่อนหน้านี้เลยนะครับผมก็คือ 9.90 นะครับนะราคาเคยขึ้นไปสูงสุดที่ 10.1 นะครับแต่ว่ามันเป็นราคา high นะครับ higher นะครับราคาสูงที่สุดในช่วง เดือนมีนาคมนะครับแต่ว่าเอาราคาที่ เนื้อเทียนปิดดีกว่าเนาะผมว่า 9.90 มีโอกาสนะครับโอเคสำหรับหุ้น PLANB เป็นไปตามนี้นะครับผ่านนะครับ ต่อมาหุ้นตัวสุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คือหุ้น PRM นะครับอวดกำไร Q1 แตะ 613.1 ล้านบาทแย้มธุรกิจเรือปริมาณขนส่งน้ำมันโตโอเคผมลืมนะครับว่าอยากจะดูหุ้น VGI ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นธุรกิจเดียวกันเนาะ ผมขอแวบเข้าไปดูนิดนึงนะครับ VGI นะครับยังงหัวไม่ขึ้นอยู่นะครับตอนนี้ยังดำน้ำผุดๆอยู่นะครับผมนะราคายังตกอยู่ ต่อเนื่องเลยแล้วก็ตอนนี้นะครับเริ่มมีการ นิ่งของราคานะครับดูแนวโน้มนิดนึงนะครับอย่างนี้นะครับอาจจะรอเส้นค่าเฉลี่ยนะครับผมให้วิ่งมาหากราฟนะครับไม่ใช่กราฟวิ่งขึ้นไปหานะ อาจจะรอเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ แล้วราคาอาจจะลงต่อได้นะครับโอเคสำหรับหุ้น VGI นะครับสำหรับตัวนี้แนะนำว่ารอสักครู่นะครับผมรอก่อนนะครับ โอเค PRM อวดกำไร Q1 แตะ 613.1 ล้านบาทแย้มธุรกิจเรือปริมาณขนส่งน้ำมันโต เดี๋ยวเราไปอ่านหุ้นด้านในนิดนึงนะครับ ข่าวมิติหุ้นนะครับ PRM อวดกำไร Q1 แตะ 613.1 ล้านบาทแย้มธุรกิจเรือปริมาณขนส่งน้ำมันโตบมจ.พีมามารีนหรือ PRM แจ้งตรท.ว่าผลดำเนินงานใน Q1 ปี 66 นะครับบริษัทมีกำไร 613.1 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 102.9% เทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปี 65 ที่มีกำไรอยู่ที่ 302.2 ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น เป็นเท่าตัวเลยทีเดียวเนื่องจากเป็นไปตามเป้านะครับที่วางไว้ของบริษัทเลยนะครับจากการลงทุนขยายธุรกิจเรือ VLCC และธุรกิจเรือสนับสนุนการสำรวจและก็ผลิตน้ำมันกลางทะเลโดยเป็นสัญญาการให้บริการระยะยาว 5-10 ปีรวมถึงมีปริมาณการขนส่งน้ำมันที่เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะน้ำมันดีเซลแล้วก็น้ำมันเครื่องบิน Jet A1 นะครับ PRM นะครับ นะในเมื่องบดีกราฟก็ต้องดีนะครับนะกราฟมีแรงซื้อเข้ามาเล็กน้อยแต่ก็ยังอยู่ในแนวโน้มที่ว่าต้องสู้กับเส้นค่าเฉลี่ยอยู่นะครับเดี๋ยวมันจะ ไปติดกับเส้นค่าเฉลี่ยแล้วเดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะเหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้ไหมสำหรับตอนนี้หุ้น PRM ตัวนี้นะครับใครที่สนใจอยู่แนะนำว่ารอดูอีกนิดนะครับผมเพื่อ จะเห็นความชัดเจนของกราฟมากยิ่งขึ้นนะครับยังไม่ต้องรีบเข้าไปจับ ฉวยโอกาสนะครับเพราะว่าเราอาจจะได้ของที่ถูกกว่านี้ก็ได้นะครับผม เนาะเพราะว่ามันอยู่เส้นใต้เส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยโอกาสแนวโน้มที่จะลงมาต่อเนี่ยมีนะครับไม่ใช่ไม่มีเนาะ แล้วก็มีมากกว่าขาขึ้นด้วยนะครับดังนั้นแนะนำว่าใจเย็นๆนะครับนั่งทับมือเอาไว้ก่อนนะครับผม โอเค สำหรับ คลิปนี้นะครับก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับก็คือจบไปแล้ว4ข่าว iLink Tiger Plan B แล้วก็ PRM นะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 10 แล้วนะครับก็อยากให้ทุกท่านท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้กับเพจขี่ช้างช้อนหุ้นด้วยนะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางเพจแล้วก็ทางช่อง YouTube นี้เอาไว้ด้วยนะครับใครมีอะไรสงสัยหรือ มีการติดตามหุ้นตัวไหนอยู่นะครับก็สามารถเข้าไปทักสอบถามได้ที่ทางเพจขี่ช้างช้อนหุ้นได้เลยนะครับเพจ Facebook นะครับผมก็ ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีรับทรัพย์กันทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Beautiful.